โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง save4 gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับทุกคนผมก็มีรหัสโค้ดฟรีมาแจกทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นโค้ดฟรีของเว็บ VIP Store Shop นั่นเองนะครับทุกคนและสำหรับลิงก์เข้าเว็บนะครับทุกคนเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับผมก็จะอยู่ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นั่นเองนะครับผม และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับทุกคนก็สามารถนำรหัสโค้ดฟรีนี้ไปกรอกตามได้เหมือนกันนั่นเองนะครับทุกคน และสำหรับรหัสโค้ดผมจะ ขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะครับทุกคนก็ทุกคนจะได้เอาไปกรอกตามกันถูกนะครับทุกคน โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาแจกรหัสโค้ดฟรีกันเลยนะครับผมก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นโค้ด VIP-SKNYTD 14 นะครับทุกคนก็กรอกตามนี้เลยนะครับผมเสร็จแล้วก็ให้กดตรวจสอบการทำรายการไปได้เลยนะครับทุกคนก็จะได้รหัสโค้ดฟรีมานั่นเองนะครับผม และสำหรับใครที่ใส่ไม่ทันนะผมโค้ดหมดก่อนนะผมก็ต้องรอติดตามคลิปหน้าอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมมาแจกอีกนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมใครชื่นชอบก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมมาแจกใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ